สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังพบกับรายการ The Intelligence Update วันนี้เป็นเทปพิเศษนะครับที่เรา มาออกรายการกันปกติเราจะ จัดรายการกันตอนเย็นนะครับ แต่วันนี้ ถือได้ว่าเป็นเทปพิเศษที่เรา เชิญผู้เชี่ยวชาญนะฮะมาพูด ก็ คาดว่าจะเป็นเทปหนึ่งที่ ได้นำเสนอเรื่องราวที่เป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟังให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังเช่นเคยนะครับ เช่นเคยครับวันนี้อยู่กับผมจรวดกับพี่ช็อกครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะน้องจรวด
พี่ช็อกครับ ผมขอเกริ่นคร่าวๆนะฮะวันนี้เราจะมาพูดกันเรื่อง สถานการณ์การเมืองในประเทศรอบบ้าน ประเทศใกล้ๆบ้านเราถ้าเรายืน
ค่ะ
เรียกว่าไงหันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะครับเราก็จะเจอประเทศเมียนมานะฮะวันนี้เราจะมาพูดกันถึง สถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในเมียนมานะครับซึ่งก็เป็นเพื่อนบ้านสำคัญของเราแล้วก็ เรื่องของเมียนมาเนี่ยน่าสนใจมาตั้งแต่ที่เขามีการเปลี่ยนแปลง ทางการเมืองตั้งแต่ เดือนกุมภาพันธ์ปี 2564 ที่ผ่านมานะครับ วันนี้เราก็จะมาระบุ Key Factor ที่สำคัญในการ ทำความเข้าใจสถานการณ์ของเมียนมาแล้วก็ชวนท่านผู้ฟังติดตามเรื่องสำคัญเกี่ยวกับเมียนมาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตครับ
ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ได้รับเกียรติจากพี่ปุ๋ย เป็นนักวิเคราะห์อาวุโสของ The Intelligence ค่ะ ซึ่งวันนี้ก็จะมาให้เกียรติในการ แลกเปลี่ยนความคิดเห็น แล้วก็เล่าสถานการณ์เกี่ยวกับเมียนมาให้เราได้ฟังกัน ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีพี่ปุ๋ยค่ะ
ครับก็สวัสดีครับนี่ยินดีที่ได้มาร่วมงานของ The Intelligence วันนี้นะครับ
ทาง The Intelligence เราก็รู้สึกเป็นเกียรติมากครับ
ครับ
ค่ะก็ก่อนที่จะเข้าเรื่องสถานการณ์ในเมียนมาปัจจุบันนะคะ ก็อย่างเช่นเคยค่ะช็อกก็ขอเชิญชวนคุณผู้ฟังที่ติดตาม The Intelligence Update ในตอนนี้อยู่นะคะ ก็ถ้าเกิดมีคำถาม หรือว่ามีคอมเมนต์ หรือว่าอยากจะร่วมแลกเปลี่ยนอะไรกับเราเนี่ยเกี่ยวกับสถานการณ์ในเมียนมาก็สามารถโพสต์เอาไว้ที่ใต้ข้อความแล้วก็ระหว่างที่เรามีการไลฟ์สดในครั้งนี้นะคะ ก่อนอื่นนะคะพี่ปุ๋ยก่อนที่จะขออนุญาตให้พี่ปุ๋ยเนี่ยอัปเดตสถานการณ์ในเมียนมาซึ่งเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่สำคัญของเราแล้วก็อย่างที่น้องจรวดเล่าไปแล้วว่าเขามีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองที่สำคัญซึ่งก็ส่งผลกระทบต่อสถานการณ์ทั้งภายในประเทศของเขารวมไปถึงภาพรวมสถานการณ์เกี่ยวกับความมั่นคงในภูมิภาค ทีนี้สาเหตุที่ตอนนี้เนี่ยเราเลือกเอาสถานการณ์ในเมียนมาขึ้นมาเป็นหัวข้อสำคัญในวันนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าในตอนนี้สถานการณ์ด้านความมั่นคงในเมียนมาก็ถือว่ายังมีความรุนแรงแล้วก็มีข่าวสารมากมายเกี่ยวกับพัฒนาการทางการเมืองของเมียนมาเพราะฉะนั้นคำถามแรกเลยค่ะพี่ปุ๋ยชอบอยากจะทราบว่าสถานการณ์ในเมียนมาในตอนนี้ในปัจจุบันนี้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างคะในภาพรวมค่ะ
ครับ ครับ สำหรับสถานการณ์ในเมียนมานะครับ ก็ เมียนมานั้นก็เป็นประเทศที่ กล่าวได้ว่าเป็นประเทศที่ไม่เคยว่างเว้นจากสงครามและความวุ่นวายนะครับ เพราะว่ามีชนเผ่าต่างๆถึง140กว่าชนเผ่า
ค่ะ
นะแล้วก็แต่ว่าชาวพม่าก็เป็นคน ส่วนเป็นส่วนคนส่วนใหญ่ครับ ก็ คนพม่ากับชนกลุ่มน้อยเนี่ยก็มีความ คิดเห็นที่แตกต่างกันนะครับ ก็บางยุคบางสมัยนะครับ สมัยก่อนนะครับพม่าก็มีอยู่ พัฒนาการมามี3ราชวงศ์ใหญ่ๆนะครับ ที่เป็นชาวเมียนมาที่เขาสามารถรวมประเทศได้นะครับขึ้น ราชวงศ์อะไรนะอังวะราชวงศ์ตองอู แล้วก็ราชวงศ์คองบ้องอะไรพวกนี้คือ การทำสงครามรวมประเทศเนี่ยก็คือ สร้างความเป็นปึกแผ่นของประเทศเนี่ยก็ทำมาโดยตลอดนะครับ ก็เมื่อไหร่ที่ ราชวงศ์เข้มแข็งชนกลุ่มน้อยก็จะ เงียบแล้วก็สยบยอมนะครับ แต่เมื่ออำนาจจากส่วนกลาง อ่อนลงอะไรเงี้ยชนกลุ่มน้อยก็จะ พยายามแยกตัวเพื่อปกครองตนเองหรือเป็นเอกราชนะครับ ก็ในสมัยก่อนนะครับก็มี ชนกลุ่มน้อยที่สำคัญนะครับที่มีบทบาทในเมียนมานะครับ ก็ คือพวกฉานนะคือพวกไทยใหญ่แล้วก็พวกมอญเนี่ยครับ ทำให้ทาง สมัยนู่นสมัยเมียนมาที่เป็น ราชวงศ์เนี่ยก็คอยปราบปรามอยู่เสมอครับ มาจนถึงสมัยใหม่นะครับ ก็ยังไม่มีความสงบนะครับ หลังจากที่เมียนมาตกเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษนะครับ หลังจากสิ้นสุดราชวงศ์แล้วเนี่ยก็ปัญหาก็เงียบไปพักหนึ่งเพราะอังกฤษเข้ามาปกครอง พอ อังกฤษให้เอกราชกับเมียนมาก็ความแตกแยกระหว่างคน เมียนมากับชนกลุ่มน้อยนี่ก็ปะทุขึ้นอีกนะครับ ก็มีการสังหาร นายพลองซานนะครับ ผู้ที่ ต้องการจะรวม เมียนมาแล้วก็ให้มีการปกครองแบบประชาธิปไตย แต่ว่า ฝ่ายหัวรุนแรงก็ไม่เห็นด้วยก็ได้ไปสังหารนายพลองซานซึ่งเป็น บิดาขององซานซูจีนะครับก็ ทำให้ การเมืองเมียนมาก็วุ่นวายอีกนะครับหลังจากนั้นในปี 2505 ครับนายพลเนวินก็ปฏิวัติ รัฐประหารนะครับกลุ่มอำนาจนะครับเพื่อก็ปราบปรามชนกลุ่มน้อย พอ 2530 31 เนี่ย นักศึกษาประชาชนก็ขึ้นมาประท้วงนะครับเพื่อเรียกร้องการปกครองประชาธิปไตย และรัฐบาลทหารเมียนมาก็ปฏิวัติซ้ำอีกก็มีนายพลซอหมองอะไรเข้ามานะครับหลังจากนั้นก็ มีปัญหากับชนกลุ่มน้อยอีกแล้วก็กับชาวพม่ากันเองนะครับ ก็หลังจากปี 2531 ก็ มีความสงบเรื่อยมาจนกระทั่ง มีพยายามการ มีความพยายามในการเจรจาครับระหว่าง รัฐบาลทหารเมียนมากับชนกลุ่มน้อยแล้วก็คนที่ไม่เห็นด้วย ก็นำไปสู่การ จัดตั้งรัฐธรรมนูญนะในปี 2000 รู้สึก 2551 หรือทำนองนี้ จนมาสู่การ เลือกตั้งในสมัยที่เป็น ประธานาธิบดีเต็งเส่งครับก็มีการคล้ายๆกับ การแบ่งปันอำนาจระหว่าง ทหารกับองซานซูจีซึ่งเป็น พรรคการเมืองสำคัญนะครับคือตอนนั้นก็ทหารก็มี สัดส่วน ที่นั่งในสภาผู้แทน25%นะครับ ครับก็แต่ทำไปทำมาพอพรรค NLD ขององซานซูจีเนี่ยมีได้รับความนิยมมากขึ้นพวกนี้ครับ ก็ทำให้ฝ่ายทหารอาจจะมองด้วยความ หวาดกลัวว่า ตัวเองจะสูญเสียอำนาจครับเลยก็ นำไปสู่การ ยึดอำนาจเมื่อปีที่แล้ววันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับก็ปัจจุบันก็สถานการณ์ก็ มีความวุ่นวายเหมือนเดิมเพราะว่า รัฐบาลเมียนมาก็ถูกต่อต้าน จากชนกลุ่มน้อยนะครับแล้วก็ คนชาวพม่าเองนะครับที่ ออกมาต่อสู้ด้วยกำลังอาวุธนะครับ กับรัฐบาลเมียนมา ตอนนี้ เมียนมาก็ เจอกับการต่อสู้กับกลุ่ม PDF นะครับ PDF ก็คือคนเมียนมาที่มาอาศัยอยู่กับชนกลุ่มน้อยแล้วก็ได้ฝึกอาวุธอะไรทำนองนี้นะครับแล้วก็ไปต่อสู้กับรัฐบาลกลางเพราะว่าเขาต้องการที่จะให้มีการปกครองแบบประชาธิปไตยนะครับ ชนกลุ่มน้อยก็ ผสมโรงเพราะว่าเขาต้องการแยกตัวหรือว่าต้องการปกครองตนเองอยู่แล้วนะครับก็ปัจจุบันก็อยู่ในขั้นตอนนะครับของความวุ่นวายเหมือนเดิม ก็ทางเมียนมาก็พยายามจะให้มีการเจรจาอยู่ก็ ยังไม่ประสบผลสำเร็จครับ
ค่ะก็จากที่พี่ปุ๋ยเล่ามานะคะก็จะเห็นได้ว่าสถานการณ์หรือพัฒนาการทางการเมืองของเมียนมาเนี่ย มีประเด็นเรื่องความรุนแรงและการต่อสู้เนี่ยต่อเนื่องมาตั้งแต่อดีตจนมาถึงปัจจุบันนะคะแล้วก็จะมีตัวแสดงหลายๆตัวที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองของเมียนมาในแต่ละยุคสมัยที่ช็อกได้ยินเนี่ยก็จะมีอย่างเช่นชนกลุ่มน้อย ทหาร ผู้มีอิทธิพลทางการเมืองรวมไปถึงประชาชนชาวเมียนมาในระยะหลังเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะมาเป็นปัจจัยสำคัญทางการเมืองของเมียนมาเพิ่มมากขึ้นตั้งแต่ที่มีการเลือกตั้งเป็นต้นมานะคะ สำหรับสถานการณ์เมียนมาในปัจจุบันที่เกิดขึ้นนะคะก็ยังคงเป็นความต่อเนื่องจากสมัยก่อนก็คือยังคงมีการต่อสู้และมีการคัดค้าน อำนาจปกครองของกองทัพเมียนมาหรือว่ารัฐบาลสภาบริหารแห่งรัฐที่หรือที่เราเรียกว่า SAC นะคะซึ่งที่ผ่านมาเนี่ย The Intelligence ของเราก็ติดตามพัฒนาการสถานการณ์การเมืองเมียนมามาโดยตลอดทีนี้มันมีอีกมิติหนึ่งค่ะที่ช็อกอยากจะเสริมก็คือในเรื่องของมิติด้านเศรษฐกิจในเมียนมาเพราะว่าการเมืองเมียนมาจะเป็นยังไงเศรษฐกิจก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันเพราะว่าน่าจะส่งผลกระทบต่อความรู้สึกของชาวเมียนมาต่อสถานการณ์ทางการเมืองในปัจจุบัน สำหรับในปัจจุบันนะคะในมิติเศรษฐกิจเนี่ยดูเหมือนว่าทางเมียนมาจะยังคงเผชิญความท้าทายอย่างมากเพราะว่ายังคงมีปัญหาเงินเฟ้อสูงและมีปัญหาค่าเงินจ๊าดที่ผันผวนอย่างมากจากสถานการณ์ทั้งภายในประเทศแล้วก็สถานการณ์รอบโลกไม่แตกต่างจากประเทศอื่นๆนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแม้ว่าในปัจจุบัน ทางกองทัพเมียนมาหรือว่ารัฐบาล SAC เนี่ย ดูเหมือนว่าจะค่อนข้างมีความได้เปรียบในการควบคุมอำนาจเบ็ดเสร็จทั้งในด้านการเมืองและการทหารแต่ว่าในมิติด้านเศรษฐกิจช็อกมองว่ายังคงเผชิญความท้าทายในระยะยาวต่อไปค่ะอันนี้ก็เป็นภาพรวมสถานการณ์ในเมียนมาโดยเฉพาะในมิติการเมืองและเศรษฐกิจในช่วงที่ผ่านมาค่ะ
อยากจะขอเสริมพี่ช็อกนะครับ นอกจากมิติการเมืองแล้วก็มิติเศรษฐกิจแล้วถ้ามองไปในมิติของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ย ตั้งแต่เมียนมาเขา มีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองภายในประเทศนะฮะ เห็นได้ชัดเลยว่า ชาติตะวันตกเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยพอใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นในเมียนมานะครับชาติตะวันตก สำคัญสำคัญเลยก็คือสหรัฐนะครับสหรัฐอังกฤษสหราชอาณาจักร เขาก็คว่ำบาตร เมียนมาอยู่เป็นระลอกระลอกนะครับไม่ว่าจะคว่ำบาตรทั้งในระดับบุคคลในระดับรัฐบาลนู่นนี่นั่น แล้ว ตอนนี้เนี่ยเมื่อเรามองเรื่องเมียนมาก็จะมีตัวละครอีกตัวหนึ่งที่มีความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆก็คือรัสเซียที่ตอนนี้ก็กระชับความสัมพันธ์กับเมียนมาเยอะขึ้นเยอะขึ้น เรียกได้ว่าอาศัยสุญญากาศในเวลาที่ตัวเองก็โดนคว่ำบาตร จากตะวันตกเมียนมาก็โดนคว่ำบาตรจากตะวันตก มาใช้โอกาสนี้กระชับความสัมพันธ์กับเมียนมาได้ ใกล้ชิดมากขึ้นนะครับ อยากจะสอบถามพี่ปุ๋ยต่อครับในประเด็น เมื่อกี้พี่ช็อกได้เกริ่นๆมานิดหนึ่งว่าปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อสถานการณ์ในเมียนมาอยากจะขอให้พี่ปุ๋ยช่วย ให้รายละเอียด
ครับ
ตรงนี้นิดหนึ่งครับ
ได้ครับ อันแรกก่อนนะครับเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจนะครับก็เมียนมาก็ พอมีปัญหาเรื่องการเมืองนะครับก็การขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจก็มีปัญหานะครับก็อัตราเงินเฟ้อก็เพิ่มขึ้นนะครับแต่ก่อนนั้นที่จำได้เนี่ย1 ดอลลาร์เนี่ยอัตราแลกเปลี่ยนในตลาดมืดประมาณ 1,800 จัตนะครับแต่ตอนนี้ก็ เงินเฟ้อก็เพิ่มขึ้นประมาณสัก 2,000 กว่าจัต1 ดอลลาร์ได้ 2,000 กว่าจัตนะครับ ก็ทางรัฐบาลเมียนมาเขาก็พยายามที่จะพยุงค่าเงินโดยการ เทขายดอลลาร์ เพื่อ พยุงค่าเงินนะครับแต่จริงๆแล้วก็ช่วยอะไรไม่ได้มากเท่าไหร่ครับ ก็ จริงๆเมียนมาก็ไม่ได้พึ่งพากับ เงินของตะวันตกหรือเงินดอลลาร์สหรัฐอย่างเดียวนะครับเขาก็
ค่ะ
เรื่องเศรษฐกิจนะเขาก็ขับเคลื่อนโดยใช้เงิน หยวนของจีนด้วย เงินรูปีของอินเดียแล้วก็เงินไทยแล้วก็ช่วยพยุงทางเศรษฐกิจไปด้วย คนเมียนมาส่วนใหญ่ก็ ไม่ได้พึ่งพาอาศัย เงินต่างประเทศมากนักเขาก็ใช้เงินจัดอะไรของเขาเขาก็ กินอยู่ไปตามมีตามเกิดนะครับก็ไม่ได้นั่นนะเศรษฐกิจเขาค่อนข้างยังปิดอยู่ครับจึงไม่ค่อยได้รับ ผลกระทบมากนะครับ แต่ปัญหาที่สำคัญที่ ความวุ่นวายภายในที่ทำให้เกิด ผลกระทบกับเรานั่นคือเรื่องคนที่ไม่มีงานทำอะไรเนี้ยเขาก็ พยายามหลบเข้ามา ลักลอบเข้ามาเมืองไทยเพื่อหางานทำนะครับ ก็เป็นผลจากสงครามส่วนเรื่องประเทศตะวันตก จริงๆแล้วก็ไม่ค่อย อาจจะมีผลกระทบกับเมียนมาระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าตราบใดที่มีจีนแล้วก็ ประเทศรอบบ้าน ของเมียนมาแล้วก็รัสเซียยังช่วยนะช่วยดูแลช่วยพยุงอยู่นะครับก็ เชื่อว่าทางรัฐบาลก็สามารถ เอาตัวรอดไปได้นะอาจจะ ไม่ค่อยดีนักแต่ก็ น่าจะอยู่ได้เพราะว่า รัฐบาลทหารเนี่ย เขาเป็น มีเอกภาพมากนะครับแล้วก็เวลาปราบเนี่ยปราบจริงเวลาโหดโหดจริงนะครับ ก็ ทำให้เขาอยู่ในอำนาจมาได้นะครับไอ้นี้ครับก็เป็นประเด็นที่เราได้พูดถึงกันครับ
ค่ะงั้นก็ถือว่าประเด็นหรือว่าปัจจัยด้านเศรษฐกิจรวมไปถึงความช่วยเหลือของประเทศที่เป็นมิตรกับพม่าอย่างเช่นจีนและรัสเซียอย่างที่พี่ปุ๋ยเล่าให้ฟังนะคะรวมไปถึงความแข็งแกร่งของรัฐบาลทหารในปัจจุบันหรือว่ารัฐบาลสภาบริหารแห่งรัฐนะก็ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่เราควรจะติดตามต่อไปว่าจะมีพัฒนาการยังไงในการเมืองเมียนมานะคะ นอกจากนี้ค่ะช็อกมองว่าอย่างที่พี่ปุ๋ยเล่ามาแล้วว่าที่ผ่านมาเนี่ยบทบาทของชนกลุ่มน้อยถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญอันนึงในการเมืองเมียนมาไหมคะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีทั้งสถานการณ์สู้รบรวมถึงความพยายามในการเจรจาระหว่างรัฐบาลเมียนมาไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลชุดใดกับชนกลุ่มน้อยบางส่วนและที่ผ่านมาเวลามีการสู้รบหนักๆเนี่ยก็มักจะเป็นประเด็นที่สื่อไทยให้ความสนใจหรือว่าสื่อมวลชนต่างประเทศก็ให้ความสนใจเหมือนกันเพราะว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องสิทธิมนุษยชนและการให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมอันนี้พี่ปุ๋ยมีมุมมองว่ายังไงบ้างคะเกี่ยวกับเรื่องปัจจัยชนกลุ่มน้อยค่ะ
ครับก็พม่าเนี่ยครับก็มันมีอยู่7 ภาค7 รัฐนะครับ7 ภาคนี่คือภาค เขตการปกครองที่เป็นเขตของชาวพม่าแท้ๆนะครับอีก7 รัฐนี่คือเป็นรัฐของชนกลุ่มน้อยนะครับ เลยปัญหาความขัดแย้งเนี่ยก็คงอยู่กันนิรันดร์กาลนะครับเพราะว่าความคิดเห็นมันแตกต่างนะครับก็ ชนกลุ่มน้อยที่ต่อสู้กับทางรัฐบาลเมียนมาอย่างเข้มแข็งอยู่ปัจจุบันเนี่ยก็มีอยู่หลายกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มกะชินกลุ่มกะเหรี่ยงกลุ่มขยานะครับหรือกลุ่มชินที่อยู่ติดกับ บังคลาเทศครับ นะครับเนี่ยก็เป็นกลุ่มสำคัญที่ต่อสู้กับเมียนมา ทางเมียนมาก็พยายามที่จะให้มีการเจรจาพยายามเจรจาสันติภาพกับกลุ่มเหล่านี้นะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ประสบผลสำเร็จก็ทางรัฐบาลหรือว่าท่านเมียงออนไลน์นี่ก็พยายาม เรียกร้องให้กลุ่มเล็กๆน้อยๆเข้าไปทางไปเข้ากับทางเมียนมาก่อนแล้วค่อย ถึงจะ อะไรขยายไปสู่กลุ่มใหญ่ๆแล้วตอนนี้ก็อยู่ในกระบวนการเจรจานะครับแต่ก็ น่าจะค่อนข้างจะมีอุปสรรคหนึ่งนะค่อนข้างเยอะอยู่ อีกประเด็นหนึ่งการที่ ชน ชาวพม่าเองนะครับที่ออกมาต่อต้านรัฐบาลนะครับ เช่น อดีตสมาชิกของ NLD หรือพรรคขององซานซูจีมาตั้งกลุ่ม
ค่ะ
นั่นนะรัฐบาล
รัฐบาลเอกภาพ
National Unity Government นะครับ
ค่ะ
แล้วก็เคลื่อนไหวทั้งในต่างประเทศนะครับ แล้วก็ในเมียนมาเองนะครับ ก็เขาก็รณรงค์นะครับ การสนับสนุนจากต่างประเทศได้มากนะครับไอเนี้ยก็เป็นปัญหาที่ทับซ้อนและปัญหาที่ท้าทายกับทางการเมียนมา อยู่ต่อไปนะครับ จนเขาประกาศให้ NUG เนี่ย เป็นอะไรนะเป็นกลุ่ม
กลุ่มก่อการร้าย
ก่อการร้ายนะครับครับ ส่วนชนกลุ่มน้อยเนี่ยคือเป็นปัญหา เรื้อรังของเขาอยู่แล้วนะเขาก็ต้องพยายามแก้ไปวิธีการของเมียนมาที่ผ่านมาก็คือเขาพยายาม ใช้วิธีการของอังกฤษนะครับ คือการแบ่งแยกและปกครองนะครับ สมัยที่เมียนมา มีพลเอกอาวุโสตานช่วยเป็นประธาน SPDC นะครับ ไม่แต่ก่อนเขาใช้คำว่า SPDC ไม่ใช่แซกเหมือนปัจจุบันเนี่ยเขามีหัวหน้าหน่วยข่าวที่เก่งมาก ชื่อพลเอกขินยุนนะครับ และต่อมาท่านได้เป็นนายกรัฐมนตรีของเมียนมาด้วย
ค่ะ
สมัยนั้นสามารถ
อืม
สงบปัญหาชนกลุ่มน้อยลงไปได้เยอะนะครับ แต่ภายหลังที่พลเอกอาวุโสตานช่วย แล้วก็พลเอกขินยุนหมดอำนาจไปเนี่ย ผู้นำพม่าหลังๆเนี่ยก็ไม่น่าจะมีฝีมือเท่าสมัยก่อนจึงก็ยังต้อง รอดูว่า เขาจะแก้ปัญหานี้ยังไงนะครับ
ค่ะก็ดูเหมือนว่าชนกลุ่มน้อยยังคงเป็นปัจจัยที่สำคัญต่อสถานการณ์ด้านความมั่นคงในเมียนมาและนอกจากนี้อย่างที่พี่ปุ๋ยเล่ามาก็คือยังมีบทบาทของรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติหรือ NUG ที่เคลื่อนไหวอยู่ในต่างประเทศเพื่อที่จะพยายามบั่นทอนภาพลักษณ์หรือว่าภาพความมั่นคงของเมียนมามาโดยตลอดนะคะโดยก็ช่องมีข้อสังเกตว่าบางทีก็เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในเมียนมาแต่บางอย่างก็อาจจะเป็นการใช้ประโยชน์จากข้อมูลข่าวสารเพื่อที่จะทำให้ภาพลักษณ์ของรัฐบาลเมียนมาเนี่ยถูกมองว่าไร้เสถียรภาพและไม่มีความมั่นคงเพื่อที่จะให้นานาชาติเข้ามาสนใจสถานการณ์ในเมียนมาเพิ่มมากขึ้นค่ะ ทีนี้ถ้ามาจนถึงประเด็นสุดท้ายของวันนี้กันค่ะมีประเด็นเกี่ยวกับสถานการณ์การเมืองในเมียนมาอะไรที่เราควรจะติดตามต่อไปในช่วงปลายปี 2565 ยาวไปจนถึงปี 2566 บ้างไหมคะพี่ปุ๋ย
ก็คือ ประเด็นที่สำคัญนะครับที่น่าจะติดตามก็คือทางรัฐบาลเมียนมาก็อยากจะให้มีการเลือกตั้ง ใหม่อีกครั้งหนึ่งในประมาณเดือนสักเดือนสิงหาคม 2566 ปีหน้านะครับ คือเขาคาดว่านะถ้ามีการเลือกตั้งใหม่แล้วเนี่ย ครั้งใหม่แล้วก็จะทำให้แรงกดดันต่างๆเนี่ย ต่อเขาลดลงนะครับแต่ก็ ทางตะวันตกหรือว่า NGO ต่างประเทศก็ยังมองว่าความพยายามของรัฐบาล เมียนมานะครับก็น่าจะเป็น วิธีการที่จะสืบทอดอำนาจต่อไปนะครับเพราะว่า เขาก็พยายามควบคุม ขั้นตอนนะครับหรือว่าการลงคะแนนเสียงหรือว่าวิธีการลงคะแนนเสียง ที่จะทำให้ฝ่ายรัฐบาลนะครับหรือเป็น ฝ่ายพันธมิตรของรัฐบาลได้เปรียบแล้วก็กลับมาครองอำนาจอีกครั้งหนึ่งก็อันนี้คือเป็นมุมมองของตะวันตก ส่วนเราก็อยู่ประเทศใกล้เคียงเราก็ต้องฟังหูไว้หูไว้นะครับก็ เพราะว่า ประเด็นปัญหาเมียนมาเนี่ยเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับแล้วก็ ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของไทยด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องปัญหาชายแดนนะครับ ปัญหาเรื่องยาเสพติดนะครับซึ่งช่วงนี้ มีเยอะนะครับโดยผ่านมาจากทาง ชายแดนจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายเนี่ยครับที่มันไม่มีสถานการณ์การสู้รบเนี่ย ปัญหา คนลักลอบเข้ามานะครับโดยผิดกฎหมายมาทำงานนะครับ ตามแนวชายแดนด้านจังหวัด ตลอดแนวครับไปจนถึงระนองนะครับ ก็ คือดีมานในเมืองไทยยังมีอยู่เยอะ ครับเพราะว่าเราก็ต้องขับเคลื่อนเศรษฐกิจแล้วก็ เราต้องใช้แรงงานจากประเทศเพื่อนบ้านด้วยนอกจากนี้ ไทยก็ต้อง พึ่งพาบางทีพลังงานนะครับแหล่งพลังงานจากเมียนมาด้วยนะครับ ก็ การที่จะ ดำเนินการใดๆก็ต้องมุ่ง คิด เกี่ยวกับความสมดุลในเรื่องการดำเนินนโยบายครับ ต่างประเทศของเราต่อเมียนมาครับ
อย่างที่พี่ปุ๋ยได้กล่าวมาตั้งแต่ตอนต้นนะครับ เรื่องพม่าเรื่องเมียนมาเนี่ยนะฮะ สู้รบกันมาตลอด แล้วก็ ปัญหาการสู้รบกันภายในก็ คงจะ อยู่ไปอีกนานแทบจะหา factor ต่างๆ ที่จะ พอบอกได้ว่าเรื่องนี้จะจบเมื่อไหร่เนี่ยหายากมากๆนะครับ แล้วก็ ในแง่หนึ่งนะครับสำหรับเราเนี่ยเรา ประเทศไทยนะครับ เป็นประเทศที่เป็นประเทศใกล้เคียงของเมียนมานะครับ เราตั้งอยู่ข้างๆกัน เราต้องพึ่งพากันในฐานะประเทศข้างเคียงกันนะครับ แน่นอนว่าเรื่องที่เกิดขึ้นในเมียนมาก็ กระทบกับความมั่นคงของเราแน่นอน นะครับ ทั้งเรื่องของยาเสพติดการลักลอบเข้าเมืองต่างๆ ดังนั้น เราก็ต้องฟังหูไว้หูนะฮะแล้วก็ จะแสดงท่าทีอะไรต่างๆ ก็ค่อนข้างต้องระมัดระวังนะครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องการติดตามสถานการณ์เกี่ยวกับเมียนมาเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องติดตามสถานการณ์จากหลายๆสื่อหลายๆฝ่ายเพื่อที่จะทำความเข้าใจอย่างถ่องแท้นะคะ และอย่างวันนี้ที่พี่ปุ๋ยมาให้ข้อคิดเห็นหรือว่าเล่าสถานการณ์เกี่ยวกับเมียนมาตั้งแต่ประวัติศาสตร์อดีตจนถึงปัจจุบันเลยก็ถือว่าทำให้เราเข้าใจภาพรวม พัฒนาการทางการเมืองในเมียนมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ซึ่งยังมีรูปแบบคล้ายเดิมและมีบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ และอย่างที่มีในคอมเมนต์นะคะมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเราว่า ตอนนี้เนี่ยไทยคงจะยกประเทศหนีเมียนมาไม่ได้ เพราะฉะนั้นแล้วอย่างที่พี่ปุ๋ยบอกเราค่ะ ก็คือการดำเนินนโยบายต่างๆ หรือว่าการแสดงความเห็นก็ควรที่จะคำนึงถึงความสัมพันธ์อันใกล้ชิดในฐานะประเทศเพื่อนบ้านเรา ค่ะและนอกจากนี้นะคะก็ยังจะมีคำถามเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่เมียนมามีแผนจะจัดซื้ออาวุธจากรัสเซียนะคะ อันนี้ก็ถ้าจากการที่เราติดตามสถานการณ์มาก็จะเห็นได้ว่าในระยะหลังเนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างเมียนมาและรัสเซียก็มีความใกล้ชิดกันเพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้นน่าจะมีความเป็นไปได้สูง แต่ก็ยังต้องรอข่าวสารยืนยันก่อนว่าจะมีประเด็นนี้จริงๆหรือเปล่า เพราะว่าที่ผ่านมาเราก็จะทราบกันดีว่ารัสเซียเนี่ยก็ขายอาวุธให้กับหลายๆประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าจะมีการซื้ออาวุธเพื่อที่จะมาส่งเสริมศักยภาพด้านการทหารของเมียนมาก็ไม่น่าจะใช่เรื่องแปลกอะไรนะคะ สำหรับสถานการณ์ในเมียนมานะคะ ก็น่าจะยังคง มีพัฒนาการอย่างต่อเนื่องต่อไปที่แล้วก็มีหลายๆประเด็นที่เราควรจะติดตามท้ายที่สุดแล้วพี่ปุ๋ยมีประเด็นอะไรที่อยากจะฝากให้เรา นึกเอาไว้เสมอในใจเวลาเรามองสถานการณ์การเมืองในเมียนมาไหมคะ
ครับก็ เรื่องเมียนมานะครับ ก็ มีการนำไปเผยแพร่ตามสื่อต่างๆ มากมายนะครับ จะเห็นว่าในทั้งใน YouTube อะไรพวกนี้นะครับ หรือว่าสื่อของกลุ่มต่อต้านนะครับ สื่อของรัฐบาลนะครับเขาก็ เราฟังเราอ่านหรือเราดูแล้วนี่ก็ต้องค่อยๆคิดพิจารณานะครับ ก็อย่าไปหลงเชื่อเสียทีเดียวว่า ไอ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริง เพราะเดี๋ยวนี้มันมีการทำ I.O. กันมากนะครับ ก็พยายามที่จะ อะไรเผยแพร่ ในสิ่งที่เราต้องการจะเผยแพร่ครับ ก็ เหมือนกับเราดูเว็บของ Intelligence ก็ต้องมีอะไรนะ อะไรอย่างความคิดความอ่านแบบ Intelligence นะครับ ก็นะครับ ก็ กลั่นกรองนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณคำแนะนำของพี่ปุ๋ยนะคะ แล้วก็เว็บไซต์ The Intelligence ของเราก็จะพยายาม นำเสนอประเด็นเกี่ยวกับสถานการณ์ในเมียนมา รวมทั้งสถานการณ์อื่นๆทั่วโลกที่น่าสนใจ แล้วก็มีความสำคัญในแต่ละช่วงนะคะ เพื่อที่จะนำมาใช้ในการอัปเดตข่าวสาร และทำให้คุณผู้ฟังได้ติดตามสถานการณ์ที่สำคัญต่อไปโดยอยู่บนพื้นฐานของข้อเท็จจริงมากที่สุดค่ะ
ครับเช่นเคยครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ฟังที่ ติดตาม The Intelligence ของเรานะครับขอบคุณพี่ปุ๋ยนักวิเคราะห์อาวุโสของ The Intelligence เราที่วันนี้มา ให้ความรู้กับเรานะครับอัปเดตสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในเมียนมาให้ เราทั้งสองคนและท่านผู้ฟังได้รับฟังแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่แลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับถามคำถามหลายๆคำถามที่ น่าเอาไปคิดต่อมากๆเลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมกับพี่ช็อกก็คงต้องขอตัว ลาท่านผู้ฟังไปก่อน ก็ขอบคุณพี่ปุ๋ยขอบคุณท่านผู้ฟังแล้วก็สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ